พระเจ้าอาทิตยวงศ์กษัตริย์แห่งเมืองปัญจาลนคร มีพระมเหสีชื่อพระนางจันทราเทวี ต่อมาพระมเหสีประสูติพระราชโอรส ก็บังเกิดขุมทองสี่ขุมขึ้นที่มุมปราสาทสี่มุม พระเจ้าอาทิตยวงศ์จึงประทานนามพระราชโอรสว่า พระสุธน บ้านเมืองก็เจริญรุ่งเรืองเป็นอันมาก พระสุธนราชกุมารก็เติบโต ศึกษาวิชาการ มีฝีมือทางการยิงธนู วันหนึ่ง นายพรานบุญทริกชาวเมืองปาญจาลนคร เข้าไปล่าสัตว์ในป่าลึก พบกลุ่มนางกินรีพี่น้องเจ็ดตน มาเล่นน้ำที่สระอโนดาต นายพรานจึงได้แอบเก็บปีกและหางของนางกินนารีไว้ชุดหนึ่ง เมื่อนางกินนารีทั้งเจ็ดเล่นน้ำเสร็จ ก็กลับขึ้นมาใส่ปีกใส่หาง นางมโนรา น้องสาวคนสุดท้อง หาปีกและหางของตนไม่พบ จึงไม่สามารถบินกลับได้ พี่ๆทั้งหกก็จำต้องทิ้งนางไว้ และบินกลับไป พรานบุญทริกจึงนำบ่วงมาคล้องนางไป และนำไปถวายพระสุธน พระสุธนยินดีมาก จึงประทานทองคำและแก้วแหวนเงินทองให้แก่นายพราน พระเจ้าอาทิตยวงศ์และพระนางจันทราเทวี ก็จัดงานอภิเษกสมรส พระสุธนกับนางมโนรา ต่อมามีข้าศึกยกมาตีปลายเขตแดนเมือง พระสุธนจึงต้องยกทัพไปปราบ พราหมณ์ปุโรหิตผู้หนึ่ง ซึ่งเคยขุ่นเคืองใจกับพระสุธน ก็แกล้งเพชรทูลพระเจ้าอาทิตยวงศ์ว่า นางมโนราเป็นกาลกินี ควรจะจัดบูชายัญเพื่อให้บ้านเมืองเป็นสุข พระเจ้าอาทิตยวงศ์ไม่เต็มพระทัย เพราะทรงทราบดีว่านางมโนราเป็นที่รักอย่างยิ่งของพระสุธน แต่ขัดข้อเสนอแนะของเสนาอามาตย์ไม่ได้ จึงจำพระทัยจัดพิธีบูชายัญ นางมโนราเมื่อทราบก็ยินยอมให้บูชายัญ แต่ขอปีกและหางมาประดับเพื่อร่ายรำบูชา พระนางจันทราเทวีก็รีบนำปีกและหางของนางกินรี ซึ่งพระสุธนฝากไว้มาให้ นางมโนราร่ายรำแล้วฉวยจังหวะบินหนีกลับไปยังเขาไกลลาด ระหว่างทางมโนราได้แวะมากราบพระฤาษีกัสสปะในป่า และฝากผ้ากำพลและพระธรรมรงค์ผงวิเศษและใบไม้วิเศษไว้ให้พระสุธน และได้ฝากความไปถึงพระสุธนว่า ไม่ควรตามนางไป เพราะหนทางยากลำบากมาก แล้วนางมโนราก็กราบลาพระฤาษีบินกลับไปยังเขาไกลลาด ท้าวทุมมาราชบิดาของนาง ถึงแม้จะยินดีที่นางกลับมา แต่เนื่องจากนางไปอยู่โลกมนุษย์เป็นเวลานาน จึงให้นางอยู่ในปราสาทแยกไปต่างหาก และเมื่อครบ7 วันตามเวลาของเขาไกลลาด ก็จะทำพิธีมงคลชำระสะสง เพื่อให้นางหมดกลิ่นสาบของมนุษย์ ฝ่ายพระสุธนเมื่อชนะศึกจึงเดินทางกลับมาที่พระนคร จึงได้รู้ว่านางมโนราบินหนีไป แล้วก็เสียพระทัยมาก รีบทูลลาพระราชบิดาและพระราชมารดาเพื่อติดตามหานางมโนรา พระสุธนเดินทางไปพบพระฤาษีกัสสปะ และได้ทราบความที่นางฝากไว้ พระสุธนมิได้ย่อท้อ ออกเดินทางติดตาม และต้องฟันฝ่าอุปสรรคแสนสาหัส ไม่ว่าจะเป็นฝูงนกหัสดีลิง พญาคชสาร ภูเขาพินาศ พญายักษ์ พญางูเหลือม ผีเสื้อสมุทร และป่าหวาย พระสุธนต้องใช้เวลาเดินทางนานถึง7 ปี 7 เดือน และ 7 วัน ก็มาถึงเขาไกรลาศ พระสุธนได้ซ่อนตัวอยู่ที่ใต้ต้นไม้ริมสระน้ำ ไม่ช้าก็มีนางกินนรีบริวารถือเหยือกทองคำมาตักน้ำที่สระ พอถึงคนสุดท้าย พระสุธนก็บันดาลให้นางยกเหยือกทองคำไม่ขึ้น แล้วออกมาช่วยนางกินนรียกเหยือก และได้แอบใส่พระธำรงลงในเหยือกน้ำนั้น เมื่อนางกินนรีบริวารส่งน้ำให้นางมโนรา ถึงนางกินนรีคนสุดท้ายได้รดน้ำเหนือศีรษะนางมโนรา พระธำรงก็หล่นลงมากับสายน้ำ นางมโนรายกมือขึ้นลูบหน้า แหวนธำรงก็สวมเข้าที่นิ้วนางพอดี นางทราบทันทีว่าพระสุธนตามมาถึงแล้ว จึงให้นางกินนรีดูแลพระสุธน และส่งเครื่องนุ่งห่มและเครื่องประดับไปให้ แล้วนางมโนราก็นำความทูลพระบิดาและพระมารดา ท้าวทุมราชจึงให้พระสุธนมาเข้าเฝ้า และให้แสดงฝีมือยิงธนู ซึ่งเป็นที่ถูกพระทัยท้าวทุมราช แต่ก็ยังมีการทดสอบอีกขั้นหนึ่ง โดยให้พระธิดาทั้ง7พระองค์แต่งกายงดงามเหมือนกัน และมานั่งสลับกันอยู่ ท้าวทุมราชให้พระสุธนชี้นางมโนราให้ถูกต้อง ธิดาทั้ง7องค์เหมือนกันมาก จนยากที่จะชี้ตัวได้ พระสุธนจึงตั้งสัจจาธิษฐานว่า ถ้าในชาติก่อนไม่เคยคบหากับภรรยาของผู้อื่น มีจิตใจมั่นคงที่นางคนเดียวแล้ว ก็ขอให้จำนางได้ พระอินทร์จึงแปลงกายเป็นแมลงวันทอง บินรอบศีรษะนางมโนรา พระสุธนก็ชี้นางมโนราได้ถูก ท้าวทุมราชมีความยินดีมาก จึงจัดงานอภิเษกให้กับพระสุธนและนางมโนรา แล้วพระสุธนก็ขอลาท้าวทุมราช พานางมโนรากลับไปเมืองปัญจาลนคร พระอาทิตยวงศ์ดีพระทัยเป็นอย่างยิ่ง จัดการตกแต่งพระนคร และทำการปราบดาภิเษกพระสุธนกับนางมโนราให้ครองราชสมบัติเมืองปัญจาลนครสืบต่อไป